มะขามเป็นพืชทนแล้ง ปลูกง่าย ดูแลง่าย อายุยืน ขายได้ตั้งแต่รากยันยอดยันฝักทุกส่วนของลำต้น ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวถึง สามร้อย ปี มะขามเปรี้ยวเนี่ยเป็นพืชอนาคตที่น่าจับตา ทนและก็อายุยืน ค่าใช้จ่ายในการดูแลมีน้อย และที่สำคัญสามารถแปรรูปและก็เก็บไว้ได้นาน ที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นผลงานการวิจัยในโครงการปรับปรุงพันธุ์มะขามเปรี้ยวพันธุ์ไทย ซึ่งเราได้เปิดตัวมะขามเปรี้ยวพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เราจึงได้ตั้งชื่อว่าพันธุ์ เค ยู แปดสิบ โปรโมทในเวลาเดียวกัน สามพันธุ์ด้วยกัน จึงให้ชื่อว่าพันธุ์ เค ยู แปดสิบ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และเบอร์สาม เบอร์หนึ่งมีลักษณะโดดเด่นก็คือฝักจะอ้วนครับ ฝักตรงเนื้อดี เบอร์สองก็มีเนื้อดี ฝักอ้วนฝักใหญ่เหมือนกัน ฝักตรงแนวเลยนะครับ จะมีความแบนของฝักเนี่ยน้อยกว่าเบอร์หนึ่งครับ ส่วนเบอร์สามจะมีลักษณะฝักโค้งเล็กน้อย แต่ได้ความใหญ่นะฮะ เนื้อจะเยอะ มะขามที่เรามีพันธุ์ดั้งเดิมทั่วไปนะครับ บางพันธุ์ก็เหมาะเฉพาะเอาไปแช่อิ่ม บางพันธุ์ก็เหมาะเฉพาะทำมะขามเปียก แต่พันธุ์ของเราทั้งสามพันธุ์เนี่ยมีความโดดเด่นทั้งสองรูปแบบในต้นเดียวกัน นำฝักดิบไปแปรรูปเป็นมะขามดอง มะขามแช่อิ่ม เนื่องจากมีลักษณะฝักใหญ่ตรงอ้วน เนื้อเยอะ การแปรรูปเนี่ยจะทำได้ง่าย นำฝักสุกเราเรียกว่าทำเนื้อมะขามเปียกไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ออกไปขายยังแถบตะวันออกกลางและประเทศจีนได้ ในการดูแลมะขามเปรี้ยวให้ได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยจึงง่ายมากครับ ใช้ระยะปลูก แปดคูณแปด เมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ ไร่หนึ่งจะใช้จำนวนต้น ยี่สิบห้า ต้น ในการปลูกมะขามจะดูแลพิถีพิถันในช่วงปีแรกเท่านั้น ส่วนปีที่สองขึ้นไปอาจจะปล่อยธรรมชาติได้ มะขามจะโตได้ไว ใช้เวลาแค่ประมาณ สาม ปีก็ให้ฝัก แล้วอายุยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มผลผลิตปีละเท่าตัว มะขามเนี่ยต้องการปุ๋ยเพื่อบำรุงดอก ส่วนมากแล้วเกษตรกรก็จะบอกว่าใช้ปุ๋ยตัวกลางสูง อัตราที่ใช้เราก็ดูที่ขนาดของต้น ติดฝักเป็นมะขามอ่อน คืออายุประมาณสักเดือนหนึ่งเพื่อบำรุงให้ฝักมีการขยายตัว อาจจะเป็นพวกไนโตรเจนสูงเป็นหลัก คือตัวหน้าสูง อาจจะใส่เดือนละครั้งก่อนที่จะสุกเนี่ยเขาก็ต้องการธาตุอาหารตัวท้ายสูง ช่วยให้ให้คุณภาพของฝักเขาดีขึ้น มะขามเปรี้ยวเนี่ยเป็นพืชอนาคตที่น่าจับตา ทนและก็อายุยืน ค่าใช้จ่ายในการดูแลมีน้อย และที่สำคัญสามารถแปรรูปและก็เก็บไว้ได้นาน ขายได้ตั้งแต่รากยันยอดเลยครับ เคยมีตัวเลขของเกษตรกรที่เขามีมะขามอายุ สามสิบ ปี เขาขายได้ต้นเป็นหมื่น เพราะต้น สามสิบ ปีเนี่ยถ้ามันติดดกๆเนี่ยขายมะขามฝักดิบเนี่ยน้ำหนักเป็นตันนะครับ แล้วฝักสวยๆแบบเนี้ยเขาซื้ออยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาทต่อกิโล เราได้ยินมาก็มีคนรับซื้อใบมะขามใบแห้งนะครับ กิโลละหลายหมื่นยอดอ่อนได้ไปทำปรุงอาหารตามร้านอาหารที่สนใจ ยอดอ่อนของมะขาม ขายเป็นยอดขายเป็นจำกิโลหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาท ตอบโจทย์ปัญหาของโลกในอนาคตที่จะมีอุณหภูมิ สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีคือร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นมะขามจึงเป็นพืชที่ตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรในอนาคตในสภาพที่เรียกว่าโลกรวน มะขามเปรี้ยวนั้นมันปรับตัวเก่งครับ ปลูกได้กับทุกสภาพแวดล้อม เพราะว่าแหล่งกำเนิดของมันจริงมาจากแอฟริกา